大家好，林老师来啦อ่าหากนักเรียนมีข้อสงสัยในเรื่องการบ้าน สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะคะ今天的内容是第二课，你喜欢什么运动？你喜欢什么运动？วันนี้เราก็จะเรียนบทที่สองนะคะ คือเธอชอบกีฬาอะไรนะคะอ่ะ我们去看下面吧，有些什么生词呢？เดี๋ยวเราไปดูว่าข้างล่างเนี่ยมีคำศัพท์อะไรบ้างนะคะ
我们来复习一下吧。พวกเรามาทบทวนกันสักหน่อยเถอะ
第一个跟老师一起读ตัวแรกนะคะ อ่านออกเสียงตามเราซื้อกันด้วยนะคะ游泳游泳再一遍อีกหนึ่งรอบนะคะ游泳แปลว่าว่ายน้ำค่ะ第二个ตัวที่สองนะคะ踢足球踢足球同学们跟老师读อ่านออกเสียงตามกันด้วยนะคะ 踢足球แปลว่าเตะฟุตบอลค่ะ第三个ตัวที่สามนะคะหว่างฉิวหว่างฉิว再一遍อีกหนึ่งรอบค่ะหว่างฉิวแปลว่าเทนนิสค่ะ第四个生词คำศัพท์ที่สี่นะคะหลานฉิวหลานฉิว再一遍อีกหนึ่งรอบนะคะหลานฉิวแปลว่าบาสเกตบอลค่ะ接下来ต่อไปเลยค่ะ乒乓球跟老师读อ่านตามกันด้วยนะคะ乒乓球再一遍อีกหนึ่งรอบค่ะ乒乓球ปิงปองค่ะผายฉิวผายฉิว再一遍อีกหนึ่งรอบนะคะผายฉิววอลเลย์บอลนั่นเอง 接下来ต่อมาค่ะ空手道空手道再一遍空手道คาราเต้ค่ะ泰拳泰拳再一遍泰拳มวยไทยนั่นเอง跑步跑步再一遍อีกหนึ่งรอบนะคะ跑步แปลว่าวิ่งค่ะ羽毛球羽毛球再一遍อีกหนึ่งรอบนะคะ羽毛球แบดมินตันค่ะ高尔夫球高尔夫球再一遍อีกหนึ่งรอบนะคะ高尔夫球แปลว่ากอล์ฟค่ะ下一个骑自行车骑自行车再一遍อีกหนึ่งรอบนะคะ骑自行车ขี่จักรยานค่ะ好，接下来同学们打开第十七页เปิดไปหน้าสิบเจ็ดนะคะจะมีคำศัพท์เพิ่มเติมทั้งหมดสี่คำนะคะอ่ะ我们一起来读一读เดี๋ยวเราไปอ่านพร้อมกันนะคะ
会สามารถเป็น会สามารถเป็น再一遍อีกหนึ่งรอบค่ะ会สามารถเป็นนะคะเจียเจอต่อไปนะคะทีเตะทีเตะ再一遍อีกหนึ่งรอบนะคะทีเตะตาตีเล่นตาตีเล่น再一遍อีกหนึ่งรอบค่ะตาตีเล่น最后一个คำสุดท้ายนะคะปู้ไม่ 不ไม่再一遍อีกหนึ่งรอบค่ะ不ไม่ค่ะ怎么样啊？同学们都记得了吗？如果不记得，同学们要常常回去复习哦。เป็นอย่างไรกันบ้างคะ นักเรียนจำคำศัพท์กันได้หรือยังเอ่ย ถ้ายังไม่ได้อย่าลืมกลับไปทบทวนกันบ่อยๆนะคะ接下来我们来说一说吧。ค่ะ เดี๋ยวเราไปฝึกพูดกันสักหน่อยนะคะ同学们准备好了吗？如果准备好了，我们去看下面的句子吧。同学们打开第十七页。第一个句子ประโยคที่หนึ่งนะคะ เห็นไหมเอ่ย ผู้ชายกำลังถือฟุตบอลนะคะ เขาพูดว่า我会踢足球你呢？再一遍อีกหนึ่งรอบนะคะ我会踢足球你呢？ฉันเตะฟุตบอลเป็น เธอล่ะ同学们跟老师读อ่านออกเสียงตาม老师นะคะ我会踢足球你呢？好，真棒เก่งมากค่ะ第二个句子ประโยคที่สองนะคะ เขาตอบว่า我不会踢足球我会跑步ฉันเตะฟุตบอลไม่เป็น ฉันสามารถวิ่งได้再一遍อีกหนึ่งรอบนะคะ我不会踢足球我会跑步ฉันเตะฟุตบอลไม่เป็น ฉันสามารถวิ่งได้นั่นเองค่ะ นักเรียนสามารถลอกภาษาไทยลงไปได้เลยนะคะ เพราะว่าในหนังสือเขาไม่มีภาษาไทยมาให้นะคะ เราจะได้ไว้สำหรับทบทวนนะคะ好第一行บรรทัดที่หนึ่งนะคะ你会游泳吗？你会游泳吗？แปลว่า เธอว่ายน้ำเป็นไหม再一遍อีกหนึ่งรอบนะคะ你会游泳吗？你会游泳吗？แปลว่า เธอว่ายน้ำเป็นไหม เป็นประโยคคำถามนะคะ 第二行บรรทัดที่สองนะคะ我不会游泳我不会游泳แปลว่าฉันว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ再一遍อีกหนึ่งรอบค่ะ我不会游泳แปลว่าฉันว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ第三个句子你会不会踢足球เธอเตะฟุตบอลเป็นไหม再一遍อีกหนึ่งรอบนะคะ你会不会踢足球เธอเตะฟุตบอลเป็นไหม第四个句子ประโยคที่สี่นะคะ我会踢足球我踢得很好ฉันเตะฟุตบอลเป็นฉันเตะได้ดีมาก我会踢足球我踢得很好ฉันเตะฟุตบอลเป็นฉันเตะได้ดีมากอีกหนึ่งรอบนะคะ再一遍我会踢足球我踢得很好ฉันเตะฟุตบอลเป็นฉันเตะได้ดีมากค่ะ第五个句子ประโยคที่ห้านะคะ我喜欢踢足球你呢ฉันชอบเตะฟุตบอลเธอล่ะ我喜欢踢足球你呢ฉันชอบเตะฟุตบอลเธอล่ะ再一遍อีกหนึ่งรอบนะคะ我喜欢踢足球你呢ฉันชอบเตะฟุตบอลเธอล่ะ第六个句子ประโยคที่หกนะคะ我也喜欢踢足球也踢得很好ฉันก็ชอบเตะฟุตบอลและก็เตะได้ดีมาก我也喜欢踢足球也踢得很好ฉันก็ชอบเตะฟุตบอลและเตะได้ดีมาก再一遍อีกหนึ่งรอบค่ะ我也喜欢踢足球也踢得很好ฉันก็ชอบเตะฟุตบอลและก็เตะได้ดีมากค่ะ 第七个句子ประโยคที่เจ็ดนะคะ และก็คือประโยคสุดท้ายด้วยนะคะ我们一起去踢足球吧พวกเราไปเตะฟุตบอลด้วยกันเถอะ我们一起去踢足球吧พวกเราไปเตะฟุตบอลด้วยกันเถอะ我们一起去踢足球吧พวกเราไปเตะฟุตบอลด้วยกันเถอะ นักเรียนอย่าลืมจดภาษาไทยลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าในหนังสือไม่มีภาษาไทยนะคะ ใช้สำหรับทบทวนนะคะ 扩展ขยายความค่ะ图中是什么运动呢จากรูปเป็นกีฬาอะไรคะ对了，这是游泳。游泳游泳แปลว่าว่ายน้ำค่ะ แต่ถ้าว่ายน้ำไม่เป็นล่ะ เราจะต้องพูดประโยคปฏิเสธภาษาจีนว่ายังไงคะ怎么说呢？对了，不会游泳。不会游泳ว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ再一遍อีกหนึ่งรอบนะคะ不会游泳แปลว่าว่ายน้ำไม่เป็นนั่นเองค่ะ ใครว่ายน้ำไม่เป็นเอ่ยวอวอคือฉันค่ะวอปูหุยยิวหยงฉันว่ายน้ำไม่เป็นวอปูหุยยิวหยงฉันว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ图中是什么运动呢จากรูปคือกีฬาอะไรเอ่ย对了，这是踢足球。踢足球ก็คือเตะฟุตบอลนั่นเองค่ะ ถ้าเราเตะฟุตบอลเป็น เราจะพูดเป็นภาษาจีนว่ายังไงเอ่ย要怎么说呢？对了，会踢足球。同学们跟老师读，会踢足球。再一遍，会踢足球แปลว่าเตะฟุตบอลเป็นนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเราเตะไม่เป็น เราจะพูดว่ายังไงเอ่ย要怎么说呢？
不会踢足球，不会踢足球。再一遍อีกหนึ่งรอบค่ะ不会踢足球เตะฟุตบอลไม่เป็นค่ะ ใครเตะฟุตบอลไม่เป็นเอ่ย对了ถูกต้องค่ะ我我ก็คือฉัน我不会踢足球我不会踢足球再一遍อีกหนึ่งรอบนะคะ我不会踢足球ฉันเตะฟุตบอลไม่เป็นนั่นเองค่ะ这个男孩手中拿着篮球ในมือเขาถือลูกบาสเกตบอลเขากำลังจะทำอะไรเอ่ย他要做什么呢？对了，打打篮球，打篮球。再一遍，打篮球。很棒，เก่งมากค่ะ会打篮球，会打篮球。同学们跟老师说ออกเสียงตาม老师นะคะ会打篮球เล่นบาสเกตบอลเป็นนั่นเองค่ะ接下来ต่อไปค่ะ ถ้าไม่เป็นล่ะ เราจะต้องพูดเป็นภาษาจีนว่ายังไงเอ่ย ใช่ค่ะ ต้องพูดว่า不会打篮球不会打篮球再一遍อีกหนึ่งรอบนะคะ不会打篮球แปลว่าเล่นบาสเกตบอลไม่เป็นนั่นเองค่ะ ใครเล่นบาสเกตบอลไม่เป็นเอ่ย谁不会呢我我不会打篮球我不会打篮球再一遍อีกหนึ่งรอบนะคะ我不会打篮球แปลว่าฉันเล่นบาสเกตบอลไม่เป็นค่ะ เด็กผู้หญิงกำลังทำอะไรเอ่ย小女孩在做什么呢？是的，骑自行车。
骑自行车再一遍อีกหนึ่งรอบค่ะ 骑自行车แปลว่าขี่จักรยานค่ะ会骑自行车会骑自行车再一遍อีกหนึ่งรอบนะคะ会骑自行车แปลว่าขี่จักรยานเป็นนั่นเองค่ะ接下来ต่อไปนะคะ不会骑自行车不会骑自行车不会骑自行车ขี่จักรยานไม่เป็นค่ะ谁不会呢ใครไม่เป็นเอ่ย我ถูกต้องค่ะฉัน我不会骑自行车我不会骑自行车再一遍อีกหนึ่งรอบนะคะ我不会骑自行车แปลว่าฉันขี่จักรยานไม่เป็นค่ะ你会不会打网球你会不会打网球再一遍อีกหนึ่งรอบนะคะ你会不会打网球会不会แปลว่าเป็นหรือไม่你会不会打网球แปลว่าเธอเล่นเทนนิสเป็นไหมหรือเรียกง่ายๆว่าเธอเล่นเทนนิสเป็นหรือไม่นั่นเองค่ะ我会打网球我会打网球再一遍อีกหนึ่งรอบนะคะ我会打网球แปลว่าฉันเล่นเทนนิสเป็นค่ะถ้าเราเล่นไม่เป็นเราจะต้องใช้คำว่าปู้เช่น我不会打网球我不会打网球再一遍อีกหนึ่งรอบนะคะ我不会打网球แปลว่าฉันเล่นเทนนิสไม่เป็นนั่นเองค่ะ你会不会骑自行车你会不会骑自行车再一遍อีกหนึ่งรอบนะคะ你会不会骑自行车会不会แปลว่าเป็นหรือไม่เป็นประโยคคำถามนะคะ你会不会骑自行车แปลว่าเธอขี่จักรยานเป็นหรือไม่หรือพูดง่ายๆว่าเธอขี่จักรยานเป็นไหมนั่นเองค่ะถ้าเป็นเราจะต้องพูดว่า我会骑自行车我会骑自行车。再一遍อีกหนึ่งรอบนะคะ我会骑自行车แปลว่าฉันขี่จักรยานเป็นค่ะ แต่ถ้าไม่เป็น เราจะต้องใช้คำว่าปู้ เช่น我不会骑自行车我不会骑自行车我不会骑自行车แปลว่าฉันขี่จักรยานไม่เป็นนั่นเองค่ะ你会不会打乒乓球？你会不会打乒乓球？再一遍อีกหนึ่งรอบค่ะ你会不会打乒乓球？会不会เป็นประโยคคำถามเหมือนเดิมนะคะ你会不会打乒乓球แปลว่าเธอเล่นปิงปองเป็นไหม หรือพูดง่ายๆว่าเธอเล่นปิงปองเป็นหรือไม่นั่นเองค่ะ ถ้าเป็นเราก็จะต้องใช้คำว่า会เช่น我会打乒乓球同学们跟老师读อย่าลืมอ่านออกเสียงตาม老师ด้วยนะคะ我会打乒乓球แปลว่าฉันเล่นปิงปองเป็น我不会打乒乓球我不会打乒乓球แปลว่าฉันเล่นปิงปองไม่เป็นค่ะ接下来是替换练习เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกแทนคำกันนะคะ第一个ตัวที่หนึ่งเลยค่ะ我喜欢打高尔夫球同学们跟老师读อ่านออกเสียงตาม老师นะคะ我喜欢打高尔夫球แปลว่าฉันชอบเล่นอะไรเอ่ยกอล์ฟนั่นเองค่ะถูกต้องค่ะ他喜欢打羽毛球他喜欢打羽毛球แปลว่าเขาชอบเล่นแบดมินตันนั่นเองค่ะ接下来ต่อไปนะคะ哥哥不喜欢游泳哥哥不喜欢游泳哥哥ก็คือพี่ชายค่ะ不喜欢ไม่ชอบ游泳ก็คือว่ายน้ำนะคะเราจะได้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ว่าพี่ชายไม่ชอบว่ายน้ำนั่นเองค่ะ妹妹不喜欢跑步
เมยเมยคือใครเอ่ย เมยเมย是谁呢？对了，妹妹ก็คือน้องสาวนะคะ ตามด้วยปู้สีหวานที่แปลว่าไม่ชอบนะคะ แล้วก็ตามด้วยเผาปู้ เผาปู้คืออะไรคะ กีฬาอะไรเอ่ย ตุ้ยเหรอ วิ่งนั่นเองนะคะ เราก็จะได้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ว่าน้องสาวไม่ชอบวิ่งค่ะ最后一个句子ประโยคสุดท้ายนะคะ爸爸不喜欢打泰拳ป้าผะนี่ง่ายมากเลย ป้าผะก็คือคุณพ่อผู้สีหวันไม่ชอบนะคะ ตาไท่เฉียน คืออะไรเอ่ย ตาก็คือ ถูกต้องค่ะตี ไท่เฉียนคือกีฬาอะไรคะ มวยไทยนั่นเองนะคะ เราก็จะได้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ว่า คุณพ่อไม่ชอบเล่นมวยไทยค่ะการบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เราจะเจอกับคำศัพท์ ให้ใช้คำศัพท์ทั้งสามคำนะคะ คำแรกคือคำว่าหุย คำที่สอง หุยปูหุย คำที่สาม เตอะ นะคะ เราจะต้องเอาคำศัพท์เหล่านี้ไปเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะ หน้าต่อไปคือหน้าที่ ยี่สิบสอง นะคะ ให้นักเรียนแปลภาษาจีนต่อไปนี้เป็นภาษาไทยให้ถูกต้องนะคะ เราซื้อขึ้นตัวอย่างให้ดูแล้วหนึ่งข้อนะคะ เพราะฉะนั้นเหลืออยู่หนึ่งข้อให้ลูกทำเองค่ะ แล้วก็การบ้านอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือให้นักเรียนวาดรูปกีฬาสี่รูปนะคะ โดยเขียนประโยคเป็นภาษาจีนนะคะ เช่น我会游泳ฉันว่ายน้ำเป็นนะคะ หรือ我不会游泳ฉันว่ายน้ำไม่เป็น หรือถ้าเราไม่เอาคำว่า游泳ก็ได้นะ ถ้าเราไม่เอารูปว่ายน้ำเราเอาเป็นรูปอื่นก็ได้ แต่เราจะต้องแต่งประโยคให้ถูกต้องนะคะ สำหรับวันนี้วิชาภาษาจีนก็จบลงแล้วค่ะ今天中文课就结束了，同学们别忘了回去复习哟。อย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ我们下个星期见เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย再见。